ทำอะไรอะ เล่นตัวต่อในน้ำเหรอ อ๋อ เก็บใส่คุ ไม่หนาวเหรอเนี่ย น้ำเย็นป่ะ ดูน้องนาจะมาอาบด้วยนะ เปา ให้น้องนาอาบด้วยไหม เอิ้นดู เอิ้นดู เอาน้องนาดู
พะยูนนะ พะยูน
โอ้ ว่ายน้ำ
เอาสวยนะ คุณนะ พอดีกับ Apao นะ คนใหญ่เข้าได้บ่
อะไร
เข้าได้
อ๋อ
ไปกินไก่ FC ติ
ต้มปลา ต้มปลาจะไม่ให้กูงานเล็ง
ฝรั่งอาบน้ำ
ไปอะ แป้งอะ ฉัน
ฝรั่งอาบน้ำ
ดีบ่ละตุ๊ ใจเย็นดีแท้ อันนั้นเรา
การแสดงซื่อ
ๆ โอ้ บ่มีหยังหรอก เสียงบ่เลยบ่ สนุกบ่นะ เล่นสนุก
หลับน้อยเดียวนึงนะ พอหัง
น้ำเลย
สนุกบ่เปล่า เล่นคนเดียวอะ มืดมาแล้วนะ
เอาหลับแล้ว ตอนนั้นหลับอยู่ในน้ำแล้ว
น้องลงตรงไหน ให้ลงตรงไหน
สองคนกำลังพอดีเลยนะ ว่านะ
ให้น้องลง
บ่
นะ
น้องบ่ลง นะ น้องบ่ลงดอกนะ บอกอีปูเด้อ
ไปวัดเลยนะ ไป
น้องใช่
ขอให้น้องเล่นหน่อย
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งการแสดงของคุณดู การแสดงไอ้ Apao
อะไรวะ มันมีคนดูไล่
อันนี้น้องส่งเต้นให้น้องมีนาเบิ่งเด้